สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชิบะคุกชิบะครับ
ชิบะคุก แอมมี่ค่ะ
วันนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็มีเมนูง่ายๆ ข้าวปลาแกะ เห็นในเฟซใน YouTube ในอะไรอย่างเงี้ย เราเลื่อนก็เจอแต่ข้าวปลาแกะ ข้าวปลาแกะก็เลยอยากกิน เลยไปซื้อแถวบ้าน ป้าป้าเอาปลาทอดตัวหนึ่งแกะให้หน่อย ป้าบอกว่าอะไรรู้ปะ
อืม
ไปแกะเอง
ก็เลยจัดมาเลย เอามาแกะเองที่บ้าน กินคู่กับพริกน้ำปลาทุกคน แล้วก็เราเสริมความแซ่บด้วยปลาร้าบอง แล้วก็มีผักลวกแก้ม เมนูเนี้ยตอนเด็กเป็นอะไรที่ชอบมาก แล้วไม่เคยคิดเลยนะว่าคนเขาจะเอามาแกะขายเนาะ
มันอร่อยนะ
มันอร่อยอ่ะ มันเป็นเมนูที่ธรรมดาธรรมดาแต่มันอร่อยอ่ะ
อืม
กินได้ไม่เบื่อ
สมัยก่อนนะแม่จะแกะแบบนี้ให้ใช่ไหม แล้วแม่ก็จะเอามือขยำกับข้าว ย่ำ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 แล้วก็เหยาะซีอิ๊วเหยาะ
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เอามาให้เรากิน
ข้าวแมว
อืมเหมือนข้าวแมวใช่
โอเคเรามากินกันดีกว่าพูดมากแล้ว
เราจะมาลอง
ปลาร้าก่อน
ปลาร้าบอง อื้อหือ
ตักมาเผื่อด้วยอย่างเงี้ย อืมอย่างนั้นแหละ พอแล้วพอแล้ว
แล้วเราก็คลุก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 อืม
เจี๊ยบอืม
ลองพริกน้ำปลาดีกว่า
ราดพริกน้ำปลาทุกคนนี่ signature
อือหือ
ติดก้างมาเป็น
แกะจริงๆ แกะยังไงเนี่ย อืม
อืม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 กินกับปลาร้าเข้ากับพริกน้ำปลาอีกอ่ะ
อืม อร่อยดิ
อืม
เราจะมาเหยาะซีอิ๊วแล้ว ข้าวคลุกแจ่วบอง ข้าวคลุกแจ่วบองกับปลานิลทอด
ปลาร้าแซ่บว่ะ
อร่อย คลุกซีอิ๊วดีกว่า ดั้งเดิมสูตรแม่
เด็ดเลยใช่ไหมสูตรนี้
อืม
เอาพริกน้ำปลามาทำไมเนี่ย
เออขอขอพริกน้ำปลานิดนึง
เอาไปเลยน้ำปลาไป
พอแล้ว
มันต้องกินกับปลาร้ามันอัดมันอร่อยอ่ะ
อร่อย
มันแซ่บกว่า
อืม
คือเป็นเมนูที่คลาสสิกมากอะข้าวปลาทอดน้ำพริกผักเนอะ
อร่อยนะ
อร่อยอะชอบกินได้ทุกวันนะแบบเนี้ยเพราะส่วนตัวเราชอบกินน้ำพริกไงแล้วกินกับผักเงี้ยแล้วมีปลาอีก
อืม กลมกล่อม เมื่อกี้ข้าวมันเหลือ แล้วปลามันเหลือน้อย เราก็เลย นั่นเสียงท้องเหรอ
อืมนี่ขนาดจะอิ่มนะเนี่ย
เราไปแกะปลาเพิ่มมาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อืมนางบอกไม่พอ
มันอร่อยไง อร่อย <laughs> ก็เวลาเอามาคลุกกันแล้วมันอร่อยอ่ะ
พี่ไม่ไหวแล้วอะ
อืม
เดี๋ยวน้องสานต่อไปคนเดียวเลยนะ
อืมได้
ไม่ไหวทุกคนอิ่ม
แล้วเราก็จะราดพริกน้ำปลา แล้วเราก็บี้ ชอบกินแบบเอาไปบี้อ่ะ มันอร่อยดี ก้าง